นี่เป็นการรีวิวนะครับรถแบตเตอรี่นะครับ BM นะครับ i8 Sport นะครับโมเดล 3742 นะครับ ซึ่งนะครับในรุ่นนี้นะครับจะมีนะครับอยู่ 3 สีด้วยกันนะครับก็คือนะครับสีฟ้าสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือนะครับมีที่นะครับมีมือจับนะครับใช้สำหรับเข็นนะครับใช้สำหรับเข็นได้ด้วยนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับจะเปิดฝากระโปรงรถได้นะครับเปิดฝากระโปรงรถได้นะครับด้านหน้ามีไฟ LED 2 ดวงด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับมาดูที่ตัวเบาะนะครับเบาะสามารถนะครับปรับได้นะครับเบาะสามารถปรับได้นะครับ ถ้าปรับได้นะครับแล้วก็ประตูทั้งสองด้านนะครับ ประตูทั้งสองด้านก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ ประตูเปิดได้นะครับตัวกระจกนะครับสามารถ บิด ปรับเก็บได้เนาะนะครับทีนี้นะครับ ในการนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ในการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับโดยนะครับรุ่นทั่วไปนะครับจะใช้สวิตช์เปิดปิดในการสตาร์ทเนาะทีนี้รุ่นนี้นะครับจะใช้กุญแจนะครับใช้กุญแจในการนะครับเสียบแล้วก็ บิดสตาร์ทเครื่อง บิดสตาร์ทเครื่องนะครับการเข้าเกียร์จะมีอยู่3จังหวะนะครับก็คือนะครับ เกียร์บนสุดนะครับหรือดันขึ้นไปสูงสุดนะครับจะเป็นนะครับเกียร์ไปข้างหน้านะครับแล้วก็ ตรงกลางจะเป็นเกียร์ว่างนะครับแล้วก็ ลงข้างล่างจะเป็นนะครับเกียร์ถอยนะครับ สามารถฟังเพลงนะฟังเพลงได้นะครับมี MP3 นะครับเชื่อมต่อผ่าน USB นะครับมีช่องเสียบ AUX นะครับต่อผ่านโทรศัพท์นะแล้วก็เสียบ Memory Card ได้ฟังวิทยุ FM ได้นะครับ ส่วนในพวงมาลัยนะครับฟังก์ชันในพวงมาลัยก็จะมีนะครับด้านขวาจะเป็นแตร ด้านซ้ายนะจะเป็นการเปิดปิดเพลง ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน โดยรวมก็มีเท่านี้นะครับ รถแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับรีโมทนะครับรีโมทไร้สายใส่ถ่านนะครับขนาด 3A 2 ก้อนนะครับ 1.5 โวลต์นะครับรีโมทตัวนี้นะครับจะใช้ควบคุมรถยนต์นะครับไปหน้าถอยหลังนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับทีนี้นะครับบางเครื่องหรือบางคันนะครับได้มารีโมทอาจจะยังไม่สามารถนะครับในการควบคุมได้นะครับให้เรารีเซ็ตรีโมทก่อนนะครับโดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ ค้างไว้ จนกว่าจะมีไฟกระพริบขึ้นนะครับ เมื่อไฟกระพริบขึ้นแล้วนะครับหมายความว่า รีโมทได้ถูกรีเซ็ตแล้วนะครับจากนั้นให้เรามาเปิด เครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วก็นะครับ เราจะสามารถควบคุมนะครับควบคุมรถยนต์ผ่านรีโมทได้ด้วยนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม